อืม ถ้าว่างๆอยากให้เขาทำคลิปคอนเทนต์ทำอาหารกินกินกินยากเหมือนกันครับ แต่มันพื้นที่พี่มันน้อยครับมันไม่ค่อยสะดวก ทำเงียบๆคนเดียวได้แต่ว่าถ้าทำโชว์นี่พื้นที่ไม่พอ บอก เอพีใหม่มายังใกล้แล้วครับรอก่อนนะ ชวนลิชี่ไปออกกำลังกายด้วยไหมก็ บางวันนะครับ บางวันก็ไป พี่หมอทำทานอาหารคลีนเพราะเห็นตื่นทุกเช้าใช่ก็ <coughs> ตื่นทุกเช้าแน่นอน นะครับต่อไปนะครับจะต้องทำให้ได้ บางวันก็มีซึมซึมเพลียๆบ้างแต่ผมนอนพอดีไงนอนแบบแปดชั่วโมงอยู่แล้วอะ กลับเชียงใหม่เมื่อไหร่ครับตอนนี้รอบๆเชียงใหม่สะอาดบ้างแล้วใช่ครับแต่มันยังเหมือนมีเอฟเฟกต์นะฝุ่นใช่ไหม แล้วก็ตัวบ้านเองก็เริ่มกำลังดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็ ไปนะครับ ไม่มีครับไลฟ์กลางคืนอยู่นี้จะเปลี่ยนเป็นตอนเช้าแทน อาจจะเป็นช่วงกลางวันนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะ How are you? I'm fine. What about you? อ๋อ เหนื่อย กินหน่อย ไลฟ์ครับไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ามันยังส่งของไม่ได้ไง ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอนครับตื่นเช้าครับ ตื่นมาเจอหน้าพี่คนแรกเลย <laughs> ใช่ครับ ก่อนจะทำอะไรต้องเจอหน้าพี่ก่อน นะครับ ไลฟ์กลางวันไหมครับ คงต้องไลฟ์กลางวันแทนนะคิดว่า <coughs> จะได้แบบพี่ฤทธิ์มาไลฟ์ได้ด้วย อืม โอ้ปวดขาเยอะวันนี้จะไปวิ่งไหวไหมเนี่ย ปวดหลังขามากเลย ต้องแจ้งล่วงหน้าครับ ได้สิครับ It's time for coffee นะครับผม สปอนเซอร์โยเน็ตต้องเข้านะครับ ตื่นเช้าจังเลยครับใช่ครับ มื้อเช้าไม่ทานไข่ต้มเหรอคะ เป็นมื้ออื่นครับ ตอนนี้มีเสบียงเยอะมากเลยสลับกัน มื้อเช้าจะทานอะไรง่ายๆครับ เพราะผมกินไข่ต้มต่อมื้อมันหลายมื้ออะมันใช้เวลา ได้หลายชิ้นอะหลายฟองก็ผิด ตอนนี้ตอนเช้า ตอนเช้าอยากกินอะไรที่มันมีรสชาตินิดนึง กินไข่ต้มมันแอบทรมาน จริงๆแล้ว ได้ครับตอนเย็นก็ยังมาไลฟ์แหละ คิดว่านะ อืม ฮะ ใช่ครับ <coughs> มาตีห้าทุกวัน แล้วก็เป็นหนูเที่ยงไม่นอนเหมือนเดิม <laughs> นอนไวๆนะครับนอนไวๆ <coughs> เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งจะไปแล้วนะครับผมก็ เตรียมตัวไปออกกำลังกายละ วันนี้น่าจะออกไปวิ่งนะครับรอบเมืองหน่อย ข้อดีของการอยู่กรุงเทพนะครับ ก็คือในเมืองอะ ใจกลางเมือง หลายๆแอเรียนะครับมีฟุตบาท ให้เราวิ่งบ้าง แล้วก็มีสวนสาธารณะที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่ง ให้เราวิ่ง นะครับมันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะธรรมชาติ นะมีแบบนกสัตว์ มีแมวมีสวนหนึ่งดีมากเลยทุกคนอยากจะบอกแมวจรเยอะมากผม enjoy มาก อยู่ข้างๆเอ็มคอเทียนะครับชื่อสวนเบญจ สิริมั้งเออ วันนี้เหรอวันนี้ก็ห้าโลสิบโลอะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้ไม่ได้แบบ ซ้อม ต่อเนื่องเท่าไหร่เป็นเน้นเล่นเวทเยอะอะไรเงี้ยสลับกันแหละครับ แต่กรุงเทพมันดีอย่างหนึ่งที่ว่า โอเคถ้าคุณไม่ใช้รถอะ ยังไงมันก็โอเคใช่ไหม แบบ เราไม่ติด จริงๆมื้อนี้ไม่ได้ลองท้องนะครับก็กินจริงจังเลยเพราะว่า ขนมปังสี่แผ่นก็ให้พลังงานเยอะอยู่ครับ ค่อนข้างอิ่มเลยอะเวอีกก็คือครบนะครับในมื้อนี้ที่เมื่อกี้เห็นนะครับมีนิดเดียวก็คือขนมปังสี่แผ่นใช่ไหม ขนมปังสองแผ่นมันให้หนึ่งร้อยสามสิบแคลอรี่ใช่ไหมสองแผ่นเอ้ยสี่แผ่นมันก็ได้ทั้งหมดสองร้อยหกสิบแคลแต่มันได้คาร์โบไฮเดรตเยอะคาร์โบไฮเดรตมันสองยี่สิบสามกรัม ต่อสองแผ่นเท่ากับมื้อเมื่อกี้ผมได้คาร์โบไฮเดรตสี่สิบกรัม ซึ่งคาร์โบไฮเดรตช่วยอะไรอันนี้ก็ต้องไปหาอ่านนะครับมันก็ดีต่อร่างกายเป็นพลังงานนะครับ แหละให้พลังงาน แล้วก็ เอ่อโปรตีนอ่าเมื่อกี้ที่กินไปโปรตีนหกสามยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าเออยี่สิบห้ากรัม ก็คือเหมือนกินมื้อจริงจังเลยครับโปรตีนยี่สิบห้ากรัมนี่เหมือนก็กินกินไข่ต้มประมาณเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหก ห้าหกสามห้าห้ายี่สิบห้าประมาณเหมือนกินไข่ต้มประมาณห้าฟองสี่ห้าฟอง ก็คือกินจริงจังถามว่าแล้วกินเยอะขนาดนี้ไม่กลัวจุกเหรอใช่กลัวครับบางทีก็จุกเหมือนกันแต่ก็เลยนั่งพักก่อนต้องนั่งสักพักหนึ่งเลยครับ ก็กว่าจะได้วิ่งจริงๆก็นู่นแหละครับประมาณแบบหกโมงหกโมงสิบห้าอะไรเงี้ย โมงครึ่ง ออกไปวิ่งตื้อตื้อ รีบวิ่งรีบเสร็จกลับ ก็เหนื่อยละ นะครับ จริงๆอยากตื่นเช้ากว่านี้แต่ว่า มันจะต้องเข้านอนเร็วเกินไปไงไอ้ถามว่าเข้านอนเร็วได้ไหมมันได้ทุกคน แต่ แต่ มันจะต้องเบอร์นั้นเลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แค่ทุกวันนี้เข้านอนสองทุ่มครึ่งนี่ก็ เก่งกว่าตอนสมัยสี่ขวบห้าขวบอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหม แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีนะจริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราทำได้ไม่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราทำได้นะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องราวดีๆมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพมากๆมันได้ recover ครับมีเพื่อนผมคนนึง เอ่อ เมื่อก่อนอะตอนเรียนด้วยกัน ประมาณปมต้นมต้นตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กๆมต้น แล้วพอมาเจออีกทีคือมปลายแล้วแบบไม่ได้แบบผมก็เปลี่ยนที่เรียนใช่ไหมแล้วก็มาเจอกันว่าว่าแบมแบมแบบเจอผ่านๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจออีกทีก็เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่ขึ้นสูงมาก แล้วหุ่นดีเลยเมื่อก่อนเป็นตัวเล็กๆอ้วนๆอะไรเงี้ย ก็ถามว่าทำอะไรมาอะไรเงี้ย มันก็บอกว่ามันเปลี่ยนรูทีนใหม่หมดเลยก็เข้าฟิตเนสใช่ไหมช่วงมปลายมันเข้าฟิตเนสเพราะอยากผอม แล้วก็ไปคบไปรู้จักกับพวกที่เขาแบบประกวดแข่งอะไรเงี้ย มันก็เลยได้ trick ได้การสอนที่ดีได้แบบโภชนาการที่ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เลิกยังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือมันสูงมากอะตัวแบบ ปังคนละโลกเลยอะ ก็เลยถามว่าทำอะไรมาอะไรเงี้ย มันบอกว่ามันนอนเร็วมากแล้วก็ถามว่านอนกี่โมงนอนสามทุ่มซึ่งตอนนั้นมปลายสามซ้อนสามทุ่มอะไรเงี้ยผมก็แบบโหเจ๋งว่ะผมยังตอนนั้นอะที่เล่นฟิตเนสเหมือนกันผมยังได้แค่แบบสี่ทุ่ม ไม่เคยได้เร็วกว่านั้นพยายามแล้วมันไม่ได้ อาจจะเพราะว่าสิ่งเร้าเยอะเกินไปสิ่งรบกวนเยอะเกินไปหรือเป้าหมายหรือว่าใจเรามันยังไม่ ไม่ไม่ไม่สูงกว่าผมครับไม่สูงกว่าผมแต่ว่าแค่สูงจากที่ตอนที่เคยเห็นเฉยๆแล้วมันผ่านเวลาแล้วมันแบบตกใจเฉยๆอะ แล้วแบบ ผมตอนนั้นนะ moment นั้นนะที่เริ่มเล่นฟิตเนสแล้วทำได้มากสุดก็คือแบบ สี่ทุ่มสี่ทุ่มนอนสี่ทุ่มได้ตื่นหกโมงอะไรเงี้ย หกเจ็ดโมงอะแต่มันไม่ได้แบบ มันทำได้ไม่นาน แล้วมันทำได้แบบทำทำหายหายทำทำหายหายซึ่ง เอ่อช่วงโมเมนต์ในชีวิตเนี้ยตอนเนี้ยผมว่าตอนนี้ดีที่สุดมันลงตัวองค์ประกอบมันลงตัวมันเหมือนเราโตขึ้นเราผ่านช่วงชีวิตมาเยอะแล้ว เรารู้แล้วเรามีความรู้เรามีเป้าหมายชัดเจนอะไรเงี้ยตอนนั้นตอนเด็กมันเหมือนแค่ทำไปก่อนเพราะว่าอยากรู้สึก healthy แต่พอทำไปถึงจุดหนึ่งสองสามปี ตะบะแตก ก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่การเล่นฟิตเนสก็ยังไม่ได้ทิ้งนะก็ ก็ เรียกว่าอะไรครับ ก็ เอ่อ maintain มันไปอะไรเงี้ยแต่ก็เล่นเล่นเลิกเลิกเล่นเล่นเลิกเลิกหยุดหยุดเลิกพักเลิกเลิกอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ได้แบบ ต่อเนื่องนะใช้คำนี้ดีกว่านอนกี่โมงครับตื่นเช้าขนาดนี้สองทุ่มครึ่งครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเวลาที่ผมนอน ตึ๊ดตึ๊ดนี่เมื่อคืนนอนไปทั้งหมดแปดชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับเข้านอนตอนตอนสองทุ่มสามสิบหกนะครับตื่นตอนตีสี่ห้าสิบเอ็ดจริงๆมันประมาณตีห้าแหละ นาฬิกาปลุกมันตีห้าแต่ตีสี่ห้าสิบเจ็ดทำไมมันมันให้ผมตื่น อาจจะเพราะว่าผมขยับตัวมั้งไม่รู้เหมือนกัน Morning นะครับ Morning นะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับแต่จริงๆเดี๋ยวต่อไปก็จะมาทุกเช้าแหละครับผมเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะไปแล้วนะครับทุกคนไปเข้าห้องน้ำแล้ว ระบบย่อยทำงาน มาละ ผมว่าสิ่งสิ่งที่จะทำแรกๆตอนเช้าคือกินน้ำกินน้ำเสร็จกินอะไรข้าวคือเป็นคนชอบกินข้าวเช้ามากผมจะไม่สคริปต์อาหารเช้าเด็ดขาด ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นคือกินกินอย่างเดียว กินให้เยอะด้วย นะครับ แล้วตื่นนอนไม่เข้าห้องน้ำเลยเข้าไปแล้วครับก็คือล้างหน้าแปรงฟันไปแล้วแล้วก็ออกมาทำอะไรกินแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้แบบถ่ายหนักอะไรเงี้ย ก็คือรอให้มัน ให้เขาเรียกว่าอะไรให้มัน เอ่อทำงานเออบางทีแบบบางวันก็ตื่นแล้วถ่ายเลยบางแต่น้อยบางวัน ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาแบบกินอะไรก่อนให้มันกระตุ้นก่อน Good morning นะครับ สวัสดีนะครับ แสดงว่าหลายๆคนที่มาดูไลฟ์เป็น เคยเห็นผมจากแบบซีรีส์วายเยอะนะครับเนี่ยก็สวัสดีนะครับ แต่มันนานแล้วครับมันนานแล้วผมเองก็ ผ่านวัยพวกนั้นมาหมดแล้วมัน มัน มันจะสามสิบแล้วเนาะเออ แล้วผมก็ ผมก็ไม่ได้ไปเน้นการทำงานในวงการขนาดนั้นมากมายแล้วครับ แล้วทำอะไรมาเยอะแยะไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีที่ได้เจอกันนะครับ อีกสี่นาทีนะครับอีกสี่นาทีจะไปแล้วพี่ก็ตื่นเช้าแท้ใช่ครับตื่นทุกวัน ใช่ไม่เจอในจอนานเลยมาเจอกันในนี้ก่อนนะครับผมในจอที่น่าจะพัก พักสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดปิดตัวเองนะครับก็ถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสที่ดีหรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่ทำแล้วก็ ทำโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว สนใจเราอะไรเงี้ยครับก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ไม่ได้คาดหวัง หมายถึงตอนนอนตอนดึกเข้าห้องน้ำบ้างไหมก็จะพยายามเข้าห้องน้ำให้ทำทุกอย่างทำธุระให้เสร็จก่อน เอ่อก่อนหลับอะครับก็คือผมหลับสองทุ่มครึ่งใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงสองทุ่มมันไม่พอ ก็ต้องทำทุกอย่างเสร็จตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงครึ่งเออหกโมงครึ่งอาจจะแบบ มื้อสุดท้ายหกโมงครึ่งเข้าห้องน้ำครั้งสุดท้ายอาบน้ำแปรงฟันหกโมงครึ่ง หรือทุ่มหนึ่งอาบแปรงฟันทุ่มหนึ่งได้อะไรที่ไม่เติมน้ำเข้าไปอะครับ ก็จะก็จะดีมันจะไม่ปวดฉี่ซึ่งมันไม่มีปัญหาเลย ทำไมไม่ไลฟ์ขายของกันก็ อันนี้ผมไลฟ์คุยเล่นไงครับ เดี๋ยวไลฟ์ขายของเดี๋ยวหาช่วงเวลาที่มันที่ทุกคนมาพร้อมกันดีกว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นแบบเราตื่นเช้าแล้วไลฟ์เลยอะไรเงี้ย มันก็จะ กระทันหันนิดนึงอะไรเงี้ยครับ พี่เจอก๊อตกับวิชิตตอนน้ำท่วมน้องก๊อตน่ารักมากอยากขอถ่ายรูปแต่น้องๆยุ่งอยู่มากๆ <laughs> ครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้บ้านก็กำลังฟื้นฟูอยู่ครับก็น่าจะดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอาเป็นว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไลฟ์ชีวิตประจำวันก่อนสิเพิ่งตื่น <laughs> นี่ไงไลฟ์แล้วไลฟ์ไปตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว แล้วนะครับ แต่สามารถซื้อได้นะครับถ้าสนใจสินค้าสามารถซื้อได้นะครับกดเนี่ย เนี่ยกดตรง shop ด้านล่างนะครับ ผมแค่ไม่ได้ติดตะกร้าเฉยขายครับขายแต่ที่พักไปคือบ้านพี่ฤทธิ์นะครับเป็นที่ส่งของหลักใช่ไหมเป็น warehouse มันไม่สะดวกมันโดนน้ำท่วมอยู่ <laughs> นะครับยังไม่เขาเรียกว่าอะไรครับ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็เลยสั่งได้แบบออเดอร์นิดหน่อยได้ครับส่งให้ได้แต่หมายถึงว่ากลัวแบบมาเยอะแล้ว แล้วเราเราไม่มีพื้นที่พอแล้วมันจะแบบ มันจะล่าช้าอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ยังไม่ได้แบบขายตั้งใจขายอะไรอย่างนี้กันจริงจังผมเองก็มาไลฟ์ในพื้นที่ส่วนตัวผมอะไรเงี้ยก็ say hi ทุกคนในใน part คนที่ follow ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ แมวเชียงใหม่เป็นไงบ้างโอ้เจริญหูเออเจริญอาหารมาก แล้วก็มีน้องใหม่มาอยู่ด้วยตอนนี้ แมวอีกบ้านหนึ่งเขาหิวข้าว แล้วบ้านนั้นนะท่วมหนักมากก็คือท่วมไปชั้นหนึ่งแล้วมันไม่มีที่กินข้าวแบบบ้านมันเปียกนะครับแมวมันคงตกใจแล้วมันก็ไม่รู้จะทำไงมันก็เลยมาบ้านพี่ฤทธิ์แทน เพราะบ้านพี่ฤทธิ์มันจะมี area ที่มัน clean แล้วครับ area ที่สะอาดแล้วอะไรเงี้ยมันก็มาอยู่เป็นแก๊งตอนนี้มีห้าเออตอนนี้มีสี่ตัวละ ไม่เหงาไม่เหงา อบอุ่นน่าดูนะครับอบอุ่นกันน่าดูมีแมวมาเพิ่ม ครับเดี๋ยวถ้ากลับไปเชียงใหม่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นแน่นอนว่าเป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้มีผลงานบ้างไหมครับพี่ไม่มีครับผม เขาไม่กัดกันเหรอไม่จริงๆมันคือแมวคืออย่างนี้ครับไอตัวเนี้ยที่กลับมามันคือจริงๆมันคือแม่เดียวกัน แล้วมันก็ไปอยู่บ้านคนอื่นเพราะว่า ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างอ่ะมันไปแต่เขาอาจจะชอบบ้านนั้นแล้วเจ้าของบ้านนั้นเลี้ยงดีหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแล้วพอมันน้ำท่วมมันก็คงแบบไม่ชินเกิดอะไรขึ้นมันเลยกลับมาหาแม่มันที่อยู่บ้านพี่ฤทธิ์ซึ่งมันอยู่บ้านละแวกเดียวกันเนี่ยแหละ ตัวเนี้ยผมก็ไปเล่นกับมันบ่อยอะไรเงี้ยเออมันเป็นเหมือน feel ญาติกันอะอารมณ์นั้นนะครับไม่ได้แบบหลงมาใหม่อะไรเงี้ยครับ พี่น้องกันหมดอ่ะเออ มีห้าตัวตัวหนึ่งโดนหมากัดตายไปแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้ววันนี้มันกลับมา อืม ใช่ครับมันกลับมาแล้ว ชวนแม่อุ๊กออกกำลังกายคือจริงๆก็อยากชวนนะครับ เพราะว่าแต่ว่าประเด็นมันไกลกันไงแม่อุ๊อ่าแม่ผมกับผมอยู่ห่างไกลกันหลายโล สามสิบกว่าโลนะ ก็เลยอาจจะไม่สะดวก แต่ถ้าผมไปอยู่กับแม่บ้างอะไรเงี้ย ผมก็ไปออกกับแม่ช่วงเช้าผมจะไปวิ่งตรง สวนสุขภาพตรงสุวรรณภูมิครับ ออกกำลังกายตอนเช้าเลยไม่เคยออกกำลังกายตอนเช้าเลยตอนเช้าไม่ล้าเลยครับล้านะครับแต่แบบ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมไง ผมแนะนำว่าถ้าใครออกกำลังกายตอนเช้าแล้วถ้ามีเวลาเยอะจริงๆอ่ะตื่นมากินก่อน กินให้มัน แต่อย่าแน่นเกินนะกินให้มันย่อยง่ายๆกินอะไรก็ได้ที่มันย่อยย่อยง่ายๆเช่นผมกินเวย์ ย่อยง่ายขนมปังเนี่ยแป๊บเดียวขนมปังมันก็ ประมาณนึงอ่ะพวกคาร์โบไฮเดรตมันก็มีเวลาในการย่อยแต่มันไม่ได้นานมากอ่ะ แต่ถ้าแบบตื่นมาแล้วกินแบบหนักๆไปเลยแบบเนื้อสัตว์แน่นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแน่นนิดนึง ก็แนะนำว่ากินพวกอะไรที่มันย่อยง่ายพวกแบบผลไม้ไข่ ไข่ก็จุกอยู่นะไข่มันย่อยนานอ่ะ อ่าพวกกล้วยเออกล้วยแอปเปิ้ลอะไรเงี้ยครับ หรือกินเกลือแร่อะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นแบบนักวิชาการอะไรมากมายนะครับก็แนะนำในสิ่งที่ผมเคยทำอะไรเงี้ยแล้วมันก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ผมว่ากินดีกว่าไม่กินเพราะรู้สึกว่ากินเนี่ย จะทำให้เรามี energy มีพลังงานวิ่งได้เยอะ แต่ถ้าไม่กินเนี่ย มันจะมันจะมันจะ มันจะยังไงเดียมันจะโหยหามันจะอ่ามันเหมือนร่างกายมัน มัน มันใช้ของเก่าที่เรามีอยู่แล้วมันมันวิ่งได้ไม่เต็มที่ผมว่านะแต่อันเนี้ยมันกินเยอะคุณเข้าไปซัดเลยเต็มที่เลยเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ไปเลยอะไรเงี้ยมันดีกว่า แล้วมันได้แบบได้สารอาหารด้วยอะไรเงี้ย แบบใช้ได้ทันทีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีกว่า แต่ถ้าคุณแบบขี้เกียจกินแนะนำว่าลงไปเดินเอาเดินเอา เดินชั่วโมงนึงเดิน ก็จะดีมันจะไม่หนักเกินไปผมว่ามันจะไม่หนักเกินแต่ถ้าลงไปแล้ววิ่งเลยผมลองแล้วโอ้โหทรมานมาก กินดีกว่า ไปวิ่งประมาณกี่โมงเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมครับน่าจะเดินขึ้นเดินลงก็ย่อยแล้วครับ ตอนนี้สัดส่วนน้ำหนักถึงเป้าหมายยังยังครับน่าจะขออีกสักประมาณสองเดือน ไปปลายปีอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเริ่มเข้าเข้าแก๊ปที่ผม expect ไว้ละที่ผมต้องการไว้แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้มันก็ดีมากแล้วดีกว่าที่เคยเป็นเอางี้ดีกว่ากลับมาดีกว่าที่เคยเป็น ตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเลยอย่างนี้ช่วงเวลาเนี้ยณโมเมนต์เนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ กำลังดีที่สุดละผมว่านะ ไอ้ที่ผ่านมามันคือ ทูๆไถๆเอางี้ดีกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างหยุดบ้างเลิกบ้างหยุดบ้างเลิกบ้างพักๆหยุดหยุดพักๆหยุดหยุด ถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันเหมือนการทดลองอะ ทดลองที่เรามีทุนเดิมอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ถูกหลักร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วพอไม่ถูกหลักร้อยเปอร์เซ็นต์มันนานไงมันใช้เวลานาน มันเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราทำถูกตั้งแต่ปีแรก จนมาถึงตอนเนี้ยผมอาจจะตัวแบบ บิ๊กเบิ้มแล้วก็ได้แต่มันกลายเป็นมามันเป็นเหมือนกลายเป็นทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดแล้วมันไม่ไม่ต่อเนื่องอะครับแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ ไม่ได้ครบองค์ประกอบขนาดนั้นนะหมายถึงอะไรหมายความว่า บางทีผมออกกำลังกายได้สามเดือนผมหยุดยาวเมนเทนไม่ทำอะไรละออกน้อยลงแล้วกลับมาหยุดเอ้ยกลับมา work อีกแล้วก็หยุดอะไรเงี้ยครับกินดีบ้างไม่แต่เรื่องกินเนี่ยผมมันก็จะพยายามกินดีตลอดเวลาละกินมาหลายปีละเป็นน่าจะเกือบสิบปีละ ก็คือเนี่ยการกินพวกนี้มันกินจนชินละ แต่ที่มันขาดก็คือการพักผ่อนที่มันไม่ดี แล้วก็ความรู้ที่มันไม่พอสองอย่าง ที่ที่มันเป็นจุดที่มันทำให้ผมอาจจะไม่ถึงเป้าหมายสักทีหรืออาจจะ วินัยอ่ะสามวินัยความต่อเนื่องความวินัยอาจจะไม่พอ นั่นแหละครับแต่ปีเนี้ยปีนี้จนถึงต่อไปในจนตายเนี่ยตั้งใจว่าจะเติมไอ้สามข้อนี้ให้ครบละ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูไลฟ์นะเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปวิ่งแล้วน่าจะเริ่มย่อยละ นะครับผมก็ enjoy morning นี้นะครับใครที่ไปทำงานก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ ใครที่ไปนอนกำลังจะเข้านอนก็หลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมก็คือตีห้ายี่สิบตีห้าสิบห้าประมาณนี้จริงๆอยากมาให้ทันตีห้ามากเดี๋ยวจะลองตื่นให้เช้ากว่านี้นะครับทุกคนเพราะตอนนี้นอนมันโอเคละมันเริ่มมันเริ่มเป็นรูทีนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมส่วนใครที่มาไม่ทันก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับปีเพื่อนบอกเพื่อนเจอกันตีห้านะครับเดี๋ยววันหลังชวนพี่ลินมาด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณมากที่ดูไลฟ์กันนะครับวันนี้ขอตัวไป เข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็จะไปออกกำลังกายแล้วใครที่ออกกำลังกายช่วงเช้านะครับก็ enjoy นะครับสู้ๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยกินเยอะๆนะครับพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายหนักๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย